สวัสดีและยินดีต้อนรับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางทีมงาน ไอ ซี ที มีเรื่องดีๆ และของฟรีสุด Exclusive มาแนะนำให้นักเรียนใหม่ หรือไม่ใหม่ มาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเราได้ใช้ระบบการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งการจะเข้าไปเรียนนั้นก็มีช่องทางมากมายหลายวิธีกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกลุ่ม ไลน์ Facebook Google Classroom หรืออื่นๆอีกมากมาย ก็สุดแล้วแต่ความถนัดของคุณครูเราเลยจริงไหมครับ แต่ยังไงก็ดีทางโรงเรียนของเราก็มีของฟรีที่ใครหลายคนจะต้องร้องว้าว มาให้นักเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาได้ใช้กันแน่นอนครับ นั่นก็คือ Google Account ที่จะแจกให้เฉพาะนักเรียนเราชาว เอส เค กันนั่นเองครับ ซึ่งจุดเด่นของ Account ที่โรงเรียนจะแจกให้นี้ จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ Account Gmail ทั่วไปไม่สามารถใช้งานได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแจกพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบไม่อั้นบน Google Drive ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถเก็บรูปถ่าย ไฟล์วิดีโอ ไฟล์งานเอกสาร หรือจะเก็บงาน portfolio ต่างๆ ก็สามารถเก็บข้อมูลทั้งหมดได้ โดยไม่ต้องกังวลว่า memory ในมือถือจะเต็มกันเลยนะครับ และนอกจากนี้การทำแบบฝึกหัด การสอบเก็บคะแนนบน Google Form ส่งการบ้าน หรือเข้าเรียนใน Google Classroom นี้ ก็จำเป็นจะต้องใช้ Google Account ที่ทางโรงเรียนแจกให้เท่านั้นนะครับ บัญชีทั่วไปจะไม่สามารถใช้งานได้ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของนักเรียนเองครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า Account ของเรานั้นคืออะไร ตอนนี้ทางทีมงาน ไอ ซี ที ได้สร้าง Google Account ให้กับนักเรียนทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเก่าหรือนักเรียนที่เข้ามาใหม่ โดยให้ใช้ชื่อ Account ของนักเรียนคือ เลขรหัสประจำตัวนักเรียน ห้า หลัก ตามด้วย แอท สีคิ้ว ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตัวอย่างเช่น หากนักเรียนมีรหัสประจำตัว ห้า หลักคือ หนึ่ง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  ก็ให้ล็อกอิน Account ที่เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ที่มุมขวาบนตามนี้เลยนะครับ จากนั้นให้พิมพ์เลขบัตรประจำตัวนักเรียน ห้า หลักของตนเองตามด้วย แอท สีคิ้ว ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นในส่วน Password ก็ให้กรอกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลงไปเลยนะครับ ซึ่งการเข้าระบบครั้งแรกนั้น อาจจะมีการตรวจสอบว่าตัวเรานั้นเป็นบอทหรือเป็นคนกันแน่ โดยเขาจะให้เรายืนยันด้วยการพิมพ์รหัสตามภาพที่เราเห็น ดังนั้นต้องใช้ทักษะในการแกะข้อความภาษาอังกฤษที่ลายมือค่อนข้างจะอ่านยากเล็กน้อยนะครับ แต่หากกรอกผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ พยายามกรอกใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถูกต้องก็พอครับ ส่วน password ก็พิมพ์ หนึ่งถึงแปด เหมือนเดิมครับ หลังจากที่เข้ามาได้แล้ว สิ่งแรกที่อยากจะให้นักเรียนทุกคนทำก็คือ รักษาความเป็นส่วนตัวของ Google Account ของตัวเอง ด้วยการเปลี่ยน password ใหม่ครับ และอย่าลืม password ของตัวเองด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นการกู้ password เนี่ยจะต้องวุ่นวายหลายขั้นตอนกันแน่นอนครับ แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะตั้งอะไรดีในตอนนี้ ก็ให้ใช้ password หนึ่งถึงแปด ไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับ ต่อมาอยากจะให้นักเรียนได้เข้าไปตรวจสอบห้องเรียนใน Google Classroom กันก่อนครับ โดยไปที่เมนู Google Apps ซึ่งจะปรากฏอยู่ที่บริเวณมุมบนด้านขวามือ จากนั้นให้คลิกแล้วเลือกที่ Google Classroom และลองเข้าไปตรวจสอบกันดูนะครับว่ามีวิชาใดบ้างที่อาจารย์เขาได้เชิญให้เราเนี่ยได้เข้าไปในระบบการเรียนของ Google Classroom โดยส่วนมากแล้ววิชาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์จะใช้ระบบนี้ในการจัดการชั้นเรียนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันสะดวกต่อการทำแบบทดสอบ การเก็บคะแนน การส่งการบ้าน ซึ่งตัวนักเรียนเองก็จะสามารถตรวจสอบติดตามคะแนนของตัวเองได้จากการส่งงานที่ช่องทางนี้ได้เลยครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เช่น การเปลี่ยนเมนูภาษาไทย ปัญหาการล็อกอินเข้าระบบบนมือถือ การเปลี่ยน password และอื่นๆอีกมากมาย สามารถหาดูได้จากคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะ playlist ไว้ให้ในท้ายคลิป และก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ของโรงเรียนให้ดีๆ หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อสอบถามได้กับครูที่ปรึกษา หรือครูประจำวิชาของตนเองได้เลยนะครับ อย่าปล่อยให้เกิดปัญหาคาใจอยู่อย่างนั้น เพราะเราเป็นนักเรียนยุคใหม่ที่จะต้องพัฒนาทักษะด้านการศึกษา ค้นคว้า และรวบรวมข้อมูลด้วยตนเองให้ได้มากที่สุด โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้มาใช้แก้ปัญหาในชีวิตอย่างสร้างสรรค์กันนะครับ หากเราเป็นคนไม่กระตือรือร้น โลกจะทิ้งเราไว้ข้างหลังอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ